เพื่อนๆว่าเชงเต็มระบบเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมว่ามันน่าจะมีถังน้ำมันแล้วก็เป็นแฮนด์แฮนด์มิเนียมใช่ไหมแต่แฝงคอเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่าเพราะว่ามันมีคอมเมนต์บอกว่าแฝงคอมิเนียมเนี่ยอันตรายพี่พี่ไม่ต้องใส่นะครับการว่าวันนี้จะถึง หมื่น บาทหรือเปล่านะครับแต่เครื่องเพื่อนๆถามว่ารถผมกับรถโก๋นิวดีมใครจะแรงกว่ากันผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่าก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ผมบอกเลยว่าผมได้งบมาเพิ่มอีกแล้วครับ หนึ่งหมื่น บาทเราจะทำทรงเชงที่เราจะสั่งของอ่ะเออเราจะสั่งของอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าผมดูจากน้องเจ๊หวานหรือว่าน้องโควิดเนี่ยมันก็คงจะต้องเป็นเหมือนน้องโควิดใช่ไหมแต่ทรงเชงของผมผมจะทำทรงเชงจริงๆนะครับก็คือไม่ใส่ไฟหน้าไม่ใส่หน้าไม้ไม่ใส่ไฟท้ายนะครับแต่เดี๋ยวเราเราจะทำทรงให้ดูก่อนแต่ถ้าว่ามัน work ไม่ work ผมอาจจะใส่ไฟท้ายไฟหน้าทีหลังนะครับเผื่อว่าเราเอามาขับเล่นไงแบบว่าเราทำมาจอดเราก็ทำได้นะครับรู้ว่าทำจอดแต่เดี๋ยวเราจะทำทรงเชงเต็มระบบแน่นอนครับวันนี้เราจะมาเอาตังมาสั่งของมิเนียมแล้วก็ จะเป็นพวกอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพราะว่าเราจะทำเชงเต็มระบบเพื่อนๆว่าเชงเต็มระบบเนี่ยมันมีอะไรบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพราะว่าที่ผมคิดคิดไว้เนี่ยก็จะมีถังมิเนียมใช่ไหมขาดไม่ได้เลยคือคือถังมิเนียมทรงเชงก็จะเป็นถังมิเนียมแบบนี้นี่นะครับอันนี้นี่คือของโก๋นิวนะ นี่ถังมิเนียมทรงเชงจะต้องบางแบบนี้นะครับเห็นปะ เออส่วนเบาะ เบาะเนี่ยเขาใช้เป็นเบาะเล็กนะครับก็คือเป็นเบาะปาดแบบเล็กจริงๆแต่ของผมที่ผมซื้อมาก็คือมันเล็กเหมือนกันนะครับแต่มันเล็กไม่เยอะ มันก็ยังประมาณนี้ แต่ว่าเบาะเชงจริงมันประมาณนี้นะครับ แต่เราจะใส่เบาะนั้นแล้วกันเพราะว่าเราไม่เราไม่มีตังค์แล้วนะครับเออไม่ใช่ดิคลิปนี้เรามาเพื่อซื้อของเออนะครับวันนี้เราจะจัดของมิเนียมใส่นะครับแล้วก็จะ เอาสั่งของที่มันสวยงามมาด้วยแต่ว่าเราจะสั่งก็น่าจะมีพวกเพื่อนๆว่ามันขาดอะมันขาดอะไรบ้าง ผมว่ามันน่าจะมีถังน้ำมันแล้วก็เป็นแฮนด์แฮนด์มิเนียมใช่ไหมแต่แฝงคอเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาเล่นกันหรือเปล่าเพราะว่ามันมีคอมเมนต์บอกว่าแฝงคอมิเนียมเนี่ยอันตรายพี่พี่ไม่ต้องใส่นะครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาแล้วกันนะครับสำหรับแฝงคอมิเนียมผมก็กลัวมันจะอันตรายนะเพื่อนๆว่ายังไงแฝงคอมิเนียมมันเดี๋ยวมันหักหักง่ายนะครับเหมือนเรายกล้ออย่างเงี้ยพอหักขึ้นมาเนี่ยเกมเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมีคร่าวๆก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเราไปชมกันว่าวันนี้จะถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือเปล่านะครับไปดุมเออต้องซื้อดุมด้วยครับเพื่อนๆพอดีว่าดุมเขาบอกว่าเอาไปกึ่งอะราคามันเท่าๆกับที่ซื้อใหม่เลยเพราะฉะนั้นเราจะซื้อใหม่นะครับดุมอาจจะเล่นเป็นดุมเจาะ แบบไล่เบาอ่ะเออเป็นดุมดำนะเพราะสายเชงจริงๆต้องดำแล้วก็เชงจริงๆเนี่ยข้างหลังจะต้องเป็นดุมเดิมหรือว่าเป็นดุมย่อก็ได้แต่ถ้าเป็นดุมเดิมเนี่ยจะต้องถอดอะไรนะเบ้า เขาเรียกว่าเบ้าอะไรเบ้าเมฆออกนะครับเบ้ามือลิงอะออกไปไปสั่งของกันครับมาดูกันว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาเท่าไหร่ไป อืม นอนนอนอยู่ก็มีอะไรมาคล้องคอเออวันนี้ผมมีเกมดีๆมาแนะนำนะครับผมนะนั่นก็คือเกม Sweet Bakery ของเว็บ เอส เก้า เอส ซี จี นะครับนี่ผมบอกเลยนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยเล่นง่ายแจ็คพอตแตกไวนะครับและที่สำคัญเลยเว็บนี้แอดมินเขาตอบไวมากนะครับเว็บนี้มีบริการ True Money Wallet และทักไปปุ๊บไม่ถึงสามนาทีก็สามารถสมัครได้เลยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับหรือว่าแคปภาพของผมไปก็ได้นะครับบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยเขามีโบนัสถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนย้ำว่าทุกคนนะครับมีโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใครที่จะเล่นนะครับก็ add ไปเลยครับ เอส เก้า เอส ซี จี อย่าลืมนะครับอย่าลืมเติมแอดเลยเพราะว่าถ้าไม่มีแอดเนี่ยอาจจะเป็นเว็บปลอมก็ได้นะครับ อ่ะโอเคครับผมเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ นี่ เดี๋ยวเราจะมาช็อปกันนะผมนะว่าเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแบบถ่ายเอาไว้แล้วกันครับเพราะว่าผมหวังว่าเพื่อนๆจะคิดแบบผมก็คือผมจะจัดถังมีเนียมแฮนด์มีเนียมขาตั้งอะไรวะ ขาที่ตั้งปักเท้าอ่ะมีเนียมแต่ผมเห็นทรงเชงจริงๆเขาถอดนะรู้สึกเขาถอดนะครับแล้วเขาก็แยงขั้นตรงกลางที่เป็นเหล็กอ่ะขั้นตรงกลางแต่เราซื้อมาใส่แล้วกันเพื่อว่ามันมันก็เบานะครับไอ้ขาขาตั้งมีเนียมที่ว่าตรงกลางอ่ะแล้วก็จะเป็นคันเกียร์แล้วกันคันเกียร์ก็จัดเบิกใหม่แล้วก็ดูไปไปดูกันว่าวันนี้ผมจะโดนเท่าไหร่นะครับโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาสั่งกันที่ชิ้นแรกนะครับก็คือถังน้ำมันมีเนียมเอ้ยไม่ได้ ถังมินถังน้ำมันมีเนียมนี้รู้สึกว่าสั่งที่เพจนะครับ สั่งที่เพจอะไรสักอย่างนี่แหละผมเห็นโก๋นิวสั่งแล้วเดี๋ยวเราจะสั่ง ถังมีเนียมก่อนไป เอ้ยไม่ใช่พูดผิดแฮนด์มีเนียม แฮนด์มีเนียมนะครับ โอเคผมก็ผ่านมาแล้วกว่า สิบนาที ตอนนี้ผมก็ได้ทำการเลือกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าค่าบาดเจ็บของผมเนี่ยจะโดนไปเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าเราตั้งงบไป <laughs> หมื่นนึงแต่ ใน Lazada มันไม่มีถังน้ำมันทรงเชงนะครับมันมีถังน้ำมันอะไรนะที่เขาใช้กันอ่ะก็คือถังที่คล้ายๆโก๋นิวซื้อใส่น้องโควิดอ่ะมันไม่ใช่นะครับอันนั้นอันนั้นมันไม่ใช่ถังทรงเชงนะสั่งทรงเชงต้องเป็นปาดนะครับเพราะฉะนั้นผมเจอเพจที่มันเขียนอยู่ตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมจะไปสั่งที่เพจนั้นกันนะครับนี้เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวเรามาดูสินค้าของเรากันที่เราสั่งนะครับก็จะเป็นเบ้าสเตอร์เวฟร้อยแบบเจาะนะครับเห็นปะ เบ้าสเตอร์เวฟร้อยแบบเจาะคือ Lazada ก็สปอนเซอร์เข้าได้นะครับนี่สเตอร์เวฟร้อยแล้วก็เป็นดุม เวฟหน้า หน้าหลังดำนะครับ นะหน้าดำนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นไงเพื่อนๆว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มานะครับว่าโอเคหรือเปล่าดุมแบบนี้โอเคไหมหรือว่าพ่นสีไหมแต่ผมอยากพ่นสีอยู่นะครับจะได้เพียวฟ้าวนะพ่นสีเนี่ยป้าเห็นไหมก็จะจัดน็อตเครื่องนะครับหน้าคมมาด้วย น็อตเครื่องหน้าคมนะคือเอามาแบบชิวๆแหละอย่างเงี้ยเราเอามาไล่มันใหม่ๆบ้างนะครับเพราะว่าสีแข้งเครื่องเรามันสีดำแล้วก็โครงก็ดำเดี๋ยวกลัวมันจะมืดนะครับแล้วก็จะเป็นแกนล้อ แกนล้อนะครับล้อหน้าล้อหลังแบบกึ่งมือมั้งอันนี้เขาเรียกงานกึ่งมือหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ราคาราคามันสามร้อยห้าสิบเก้าแล้วก็น็อตเครื่องหกร้อยแปดสิบดุม หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็อันนี้เบ้าสเตอร์สองร้อยห้าสิบเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแล้วก็เป็น สามพัน เอาเราตีเข้าข้าง สามพัน เอ้ยไม่ใช่ดิเฮียจับผิด สองร้อย หนึ่งพันสองร้อย สองพัน สองพันสี่ร้อย สองพันแปดร้อย สามพันสองร้อย แล้วก็จะเป็นพักเท้า สามพันสองร้อย สามพันเจ็ดร้อย แล้วก็จะเป็น สี่พัน ตอนนี้ สี่พัน แล้วนะครับก็จะมีแฮนด์มิเนียมด้วยนี่แฮนด์มิเนียมนะครับเป็นทรงเดิมเพราะว่าทรงเชงก็เล่นทรงเดิมแล้วมันมีแบบย่นด้วยนะครับอ่านี่นะครับแล้วก็จะเป็นพักเท้า พักเท้านะครับนี่ ปั๊บพักเท้าแล้วก็จะเป็นฝา ดัมเมกแบบเจาะนะครับก็คือแบบเชงจริงๆเลยนะครับนี่แบบเชงแบบเชงก็ต้องใส่แบบแบบนี้นะครับงบ หนึ่งหมื่น นะคันเกียร์ครับคันเกียร์ปุ๊บเราก็จะใส่แบบของหนุ่ยเลยนะครับนี่ใส่แบบดีไปเลย นะครับ ใครที่บอกว่าใส่อะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพราะตอนนี้ผมขาดโซ่สเตอร์โซ่สเตอร์เนี่ยผมไม่อยากให้ผมเสียตังค์เยอะผมก็เลยรอแบบรอไล่ของโก๋นิวก่อนแล้วก็จะซื้อ สี่หนึ่งห้า มาใส่นะครับโก๋นิวบอกว่าซื้อ สี่หนึ่งห้า มาใส่ก็คือ สี่หนึ่งห้า มันค่อนข้างเจ็บนะครับพอมันซื้อมาแพงปุ๊บเราก็ต้องใจเย็นๆในการซื้อนะครับคือเราไล่ปกติก่อนไล่ไล่แบบ สี่สองศูนย์ ให้มันเอาลงตัวก่อนแล้วเราก็ค่อยซื้อ สี่หนึ่งห้า มานะครับนะเราจะทำวัยรุ่นพันเมตรพันเมตรนะบอกเลยว่าวิ่งแบบดันโลสักโลนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาดูกันว่าจะวิ่งหรือเปล่าแต่ว่าสปอนเซอร์เครื่องเพื่อนๆถามว่ารถผมกับรถโก๋นิวดีมใครจะแรงกว่ากันผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่า ดรีมโก๋นิวแน่นอนครับผมเพราะว่าสปอนเซอร์เครื่องของผมคือสปอนเซอร์จากโก๋นิวคือถ้าไม่แรงก็โก๋นิวแรงก็คือโก๋นิวนะครับบอกคำเดียวนะก็โก๋นิวจะประกอบเองแน่นอนละมั้งนะครับผมนะก็ผมก็สั่งแล้วอันนี้โดนไป ห้าพัน ได้ไหมเมื่อกี้ที่ผมพูดแล้วก็เดี๋ยวเราจะสั่งถังมิเนียมนะครับเป็นถังมิเนียมแบบที่ผมโชว์ตอนต้นคลิปนะครับก็คือถังมิเนียมนั้นอ่ะนี่ครับเพื่อนๆที่ผมบอกว่าถังมิเนียมตอนต้นคลิปนะครับก็คือถังมิเนียมใบนี้นะครับใบที่ปาดเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย ผมก็สั่งแล้วนะครับจากเพจอะไรสักอย่างเนี่ย ให้ดูแค่นี้พอเออคือผมสั่งแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองของถึงกันคลิปนี้ก็เรียกว่าเป็นคลิปสั่งของแต่งใส่น้องดรีมเชง อี พี สองครับคือผมก็ตั้งชื่อแล้วแหละผมตั้งชื่อว่า คือผมไม่ไม่รู้นะครับผมว่าผมจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับเพราะว่ารถผมแต่ละคันที่ผมทำมาเนี่ยผมไม่ผมไม่เคยตั้งตั้งชื่อเลยนะครับเหมือนโซนิกอะผมก็ไม่ไม่เคยตั้งใช่ไหมผมก็ตั้งว่าถังแตก แต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับเพื่อนๆว่าเอาจริงๆอะผมก็ไม่ได้ว่าจะขัดใจเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆว่าอยากให้ผมตั้งอะไรก็ลองคอมเมนต์มานะครับเพราะว่าผมกลัวว่า ตั้งไปแล้วจะไม่โดนใจอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมว่าจะให้ผมตั้งชื่ออะไรก็สำหรับคลิปนี้ บอกเลยว่าเรามาจัดอะไรมีเนียมนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูจนถึงตอนนี้ด้วยหรือว่าใครดูไม่ถึงก็ขอบคุณด้วยนะครับนะใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเรามาสั่งของมีเนียมจริงๆวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำให้มันไล่เบาจริงๆนะเพราะว่าทรงเชงเนี่ยมันไล่เบาคือทรงเชงกับทรงสนามเนี่ยมันต่างกันนะทรงสนามไล่เบาก็ต้องถ่วงแต่ทรงเชงหลังถนนเนี่ยไม่จำเป็นต้องถ่วงนะเพราะว่าเราเอาเบาเท่าไหร่เอาเบาเท่านั้นเลยนะครับ <coughs> นี่เหมือนคันนี้นะครับเหมือนคันนี้ก็คือแฮนด์มิเนียมแล้วก็ถังมิเนียมเห็นไหมแล้วก็อันนี้มิเนียมคือโคตรเบาอะนะครับนะโคตรเบาครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเออผมลืมบอกดีมผมใกล้จะเสร็จแล้วแต่รอดุมก่อนนะครับเพราะว่าเราเพิ่งสั่งใช่ไหมก็เราจะถ่ายให้ดูนะครับอาจจะเป็นคลิปหน้าก็ได้แล้วเจอกันครับผมดุมถึงเสร็จแน่นอน